ปีนี้ไปรษณีย์ไทยกี่ปีแล้วพี่
ร้อยสี่สิบ ปีกำลังย่างเข้าสู่ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด แล้วครับ จุดในการให้บริการของเราตอนนี้เนี่ยมีประมาณ สามหมื่น กว่าที่ ตอนนี้เรากำลังจะเพิ่มทั้งหมดเนี่ยเป็นมากกว่า ห้าหมื่น ที่แล้ว ในพื้นที่ห่างไกลขึ้นดอยไปเกาะ พื้นที่พวกนี้ยากหมด หลายที่ที่เราไปจ่ายเนี่ยไม่มีถนนถึง เราต้องจ่ายทางเรือ เราก็มีเรือของไปรษณีย์ในการที่จะไปจ่ายตามบ้านที่ไม่มีถนนเข้าถึง ความยากมันคือเวลามันเจอมรสุม
ฮะ อย่าบอกว่าฝ่าไปนะพี่
เขามีวิธีของเขา
เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมคุณจ่าหน้าซองจดหมายผิดแต่บุรุษไปรษณีย์ยังไปส่งให้คุณถูกที่ได้วันนี้เราอยู่กับหัวหน้าบุรุษไปรษณีย์
ครับ
จะเรียกอย่างนั้นได้ไหมครับพี่
ได้ครับเป็นหัวหน้าทีมบุรุษไปรษณีย์ครับ
อันแน่เอาเอาตำแหน่งจริงๆครับพี่บิ๊กครับ
กรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัดครับ
อ่า
โอ้
ส่งถูกได้ไงพี่
เดี๋ยวไปดูกันว่าพวกเราเนี่ยทำได้ยังไง ไม่ใช่แค่ส่งถูกอย่างเดียว บางทีไปส่งถูก แต่เขาไม่อยู่ เรารู้ด้วยเขาอยู่ไหน แล้วเราก็ตามไปส่งได้
อันนี้โทรศัพท์หรือโทรจิตครับเนี่ย
เดี๋ยวคุยกันเรื่องบุรุษไปรษณีย์ยาวๆเลยแต่ก่อนอื่นฮะพวกพี่ๆก็จะเริ่มงานเนี่ยมันต้องเริ่มจากจุดๆนี้ก่อนตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับพี่บิ๊ก
เราอยู่ที่ไปรษณีย์ไทยนะครับ สาขาประตูน้ำพระอินทร์ก็มีน้องๆให้บริการกับลูกค้าในพื้นที่นี้ในการที่จะรับส่งสิ่งของจดหมาย แล้วก็มีลูกค้ารายใหญ่ค่อนข้างเยอะในพื้นที่นี้นะครับ มีโรงงานอุตสาหกรรมนิคมต่างๆนะครับที่มาใช้บริการในพื้นที่นี้อยู่ครับ
เอาเรื่องแค่ที่ทำการตรงนี้ก่อนเราสี่คนได้มากันบ้างไหม
ผมเนี่ยเคยมาไปรษณีย์บ่อยแต่ไม่ใช่สาขานี้นะผมใช้บริการบ่อยมากเพราะมีช่วงหนึ่งที่เราทำเสื้อขายเองของวงผมก็มามาส่งอย่างเงี้ยแหละ
คุณได้มาบ้างไหม eddy
ของผมจะไปบ่อยที่สาขาเซ็นทรัลบางนาครับ
ทำอะไรอ่ะ
ส่งพัสดุทั่วไปเนี่ยแหละ
บอกตามตรงว่าผมไม่เคยมาเลยผมไม่ได้มามานานมากเลย
ต้องมาหน่อยแล้วครับ
ดีครับเพราะอยากรู้ว่าเขาทำงานกันยังไงเอางี้เราเริ่มต้นก่อนไหมสมมติผมเอาของมาส่งก่อนจะเป็นเอกสารหรือจะเป็นของครับเรามาตรงเคาน์เตอร์อย่างเดียวเลยถูกไหมฮะ
ใช่ครับเรามาที่มาที่เคาน์เตอร์นี้แต่ว่าจริงๆแล้วไปรษณีย์ไม่ใช่นั่งรอให้คนมาส่งที่เคาน์เตอร์นี้เรามี pick up ด้วยถ้าเกิดว่าลูกค้าต้องการความสะดวกนะครับอยากให้เราไป pick up เราก็จะมีพวก ไลน์ โอ เอ แพลตฟอร์มในการใช้จองว่าให้เราไป pick up เราก็จะมีคนออกไป pick up ของจากที่ที่บ้านเลยครับ
ที่บ้านเลย โอ้
ที่บ้านหรือที่ออฟฟิศก็แล้วแต่เรา pick up ฟรี pick up ฟรีไม่มีขั้นต่ำครับจุดในการให้บริการของเราตอนนี้เนี่ยมีประมาณ
มีขั้นต่ำ
สามหมื่น กว่าที่มันก็จะมีพวกแฟรนไชส์ด้วยมีทั้งจุดที่เป็น
อ่า
partner เราเรียกว่าร้านเพื่อนพี่ไปก็จะมีเป็นจุดให้บริการที่เป็นเอกชน
แต่ถ้าเป็นของไปรษณีย์ไทยเองเนี่ยจะเป็นตึกๆแบบนี้อย่างนี้ใช่ไหมครับพี่แต่ถ้าอยู่ที่เซ็นทรัลบางนาอย่างที่ผมไปเนี่ยน่าจะเป็นของแฟรนไชส์
ใช่ครับใช่ครับ ไม่ครับมันก็จะมีหลายแบบก็มีของเราด้วยที่เป็นจุดให้บริการในห้าง
อ๋อก็มีด้วย
นะครับมันก็จะไม่มีแค่ด้านที่ออกไปจ่ายมีเคาน์เตอร์ในการรับบริการของก็จะถูกเอากลับเข้ามาที่ในพื้นที่ในศูนย์ที่เป็นการกระจายสินค้าการการจ่ายของเมษายนนี้จากที่เราร่วมกับธงฟ้าในการให้เป็นจุดให้บริการของไปรษณีย์ไทยเนี่ยตอนนี้เรากำลังจะเพิ่มทั้งหมดเนี่ยเป็นมากกว่า ห้าหมื่น ที่ละ ห้าหมื่น จุดให้บริการ
อ้าวอันนั้นคือออนไลน์ละ กลับมาที่ตรงนี้บ้างผมเอาเอกสารมาหนึ่งฉบับเนี่ยผมทำไงบ้างฮะหรือพัสดุ
มาถึงที่เคาน์เตอร์น้องเขาก็จะดูที่พอเรียบร้อยไหมอะไรไหมแล้วก็มีการชำระเงินแล้วก็เอาเข้าระบบของไปรษณีย์ในการส่งต่อ
เดี๋ยวนี้ค่าส่งเท่าไหร่หรอครับ
ราคาส่งเริ่มต้นเนี่ยยี่สิบห้าบาทนะ
ยี่สิบห้าบาท
ถ้าขนาดใหญ่ขึ้นน้ำหนักมากขึ้นมันก็เป็นราคาที่แตกต่างกันไปครับ
ถ้ามาถึงตรงนี้เนี่ยของที่สามารถส่งใหญ่สุดนี่ได้ประมาณสักกี่กิโลหรือยังไงครับ
อ่า เราเนี่ยสามารถส่งได้มากถึงสองร้อยกิโลพวกนักเรียนนักศึกษาเนี่ยเวลาที่เขามาเรียนในกรุงเทพเขามีมอเตอร์ไซค์อยู่ต่างจังหวัด
อ๋อ
นะฮะเขาขับมาบ่อยจากเชียงใหม่อย่างเงี้ยเราก็ส่งมาที่กรุงเทพให้คนที่แบบจากกรุงเทพอยากจะไปขี่มอเตอร์ไซค์บิ๊กพวกบิ๊กไบค์ไปปลายอย่างเงี้ยเราก็ไปส่งแล้วเขาก็ไปขี่ที่นี่ที่นู่น
ไม่ใช่ว่าบุรุษไปรษณีย์ขับไปถูกไหมฮะ
ไม่ไม่ครับไม่ไม่
เราคิดถึงภาพบุรุษไปรษณีย์ขับไปถึงนี่ครับคุณบิ๊กครับนี่บิ๊กไบค์คุณครับแล้วยืนแล้วยืนอยู่ที่ปลายอะแล้วกูกลับไงวะ
อันนี้เราเห็นน้ำหนักละสองร้อยกิโลแล้วกว้างยาวสูงครับได้มากสุดเท่าไหร่
ฮะ โอ้กว้างยาวสูงเนี่ยเอ่อเมตรจุดห้าเมตรจุดแปดอะไรเงี้ยมันจะมี dimension ของมันนะครับจริงๆแล้วต้องบอกว่าระฆังวัดเราก็ส่ง
ฮะ
มีระฆังวัดด้วย
เต่าระฆังก็ประมาณผมนะอ่ะอย่างเงี้ย
เออ ต้นไม้ท่อนไม้ที่ไว้ประดับบ้านมันจะมีอะไรที่แบบพิสดารที่เราส่งในหลายอย่างเลยเทวรูปมีรูปปั้นนะครับเราก็จะมีการแพ็คแล้วก็นำส่งให้ถึงมือด้วยความระมัดระวังที่ดี
แสดงว่าถ้ามีคนอยากย้ายบ้านก็ใช้บริการของไปรษณีย์ไทย
เราทำได้เราทำได้ครับเราทำได้
อ้าวพอหลังจากจะเป็นชิ้นใหญ่ชิ้นเล็กก็ตามไปข้างหลังเขาเนี่ยแล้วต่อรอบนี่ต่อวันส่งกี่รอบครับ
แล้วแต่ที่นะครับบางที่รอบเดียวบางที่สองรอบพวกที่สองรอบเนี่ยเพราะว่าบางทีของมันเยอะมากนะครับมันมีมาทั้งรอบเช้ามามาทั้งรอบบ่าย
อืมก็มีการสองรอบ
นะครับเราก็จะมีการ operate สองรอบแต่ว่าอันเนี้ยมันมันมีสองอย่างของที่มาเพื่อที่จะนำจ่ายในพื้นที่นี้นะครับกับของที่มาฝากส่งที่นี่
ขาเข้ากับขาออกใช่ไหมครับพี่
ของที่มาขาขาเข้าขาออกถูกครับถ้าขาเข้าที่มาที่นี่ปุ๊บเนี่ยเราก็จะส่งพวกนี้เข้าศูนย์ไปรษณีย์นะครับอย่างตอนนี้ก็จะส่งเข้าหลักสี่นะครับเราก็มีศูนย์ไปรษณีย์ในการคัดแยก
แล้วส่วนที่จากหลักสี่มาที่เนี่ยครับ
อันนั้นก็คือแยกมาแล้วว่าจะต้องอยู่ในพื้นที่นี้
โอเค
นะครับพอมาถึงที่นี่ปุ๊บเนี่ยบุรุษไปรษณีย์ก็จะทำการแยกชิ้นงานนี้มันอยู่ในด้านจ่ายใครก็จะแยกออกมาแล้วเขาก็จะมาเรียนตาม
ด้าน
sequence เขาเรียกด้าน
ด้านจ่ายคืออะไรครับพี่
ด้านจ่ายก็คือว่าเส้นทางแต่ละเส้นทางเราเรียกว่าด้าน
หนึ่งด้านนี่มีกี่คนนะครับ
หนึ่งด้านเนี่ยเราจะมีคนหรือสองคนเราก็จะมีระบบที่เรียกว่า buddy
ครับ
นะครับในการที่สามารถที่จะแทนกันได้เขาก็จะรู้เชี่ยวชาญในพื้นที่นั้นเหมือนกัน
แล้วอย่างศูนย์หนึ่งที่เนี่ยครับมีกี่ด้านจ่ายครับ
มีกี่ด้านจ่าย โอ้ศูนย์ที่นี่น่าจะมีเป็นสิบด้านจ่าย
เพราะฉะนั้นบุรุษไปรษณีย์ก็อาจจะประมาณยี่สิบคนอย่างนี้ป่ะครับ
ประมาณน่าจะประมาณนั้นคือบุรุษไปรษณีย์ทั้งประเทศเรามี สองหมื่นห้าพัน คนนะฮะ
อ่านี่คือข้อมูลใหม่โอเค
นะ ตัวเลขก็ชัดเจน
อ่ะอันนี้เตะตาสุดเลยครับพี่มันคืออะไรครับพี่
ครับ อันนี้จริงๆแล้วเนี่ย operation เราเนี่ยอาจจะมีมีหลายชั้นเพราะฉะนั้นเวลาที่เขาทำงานกันอยู่อีกชั้นหนึ่งในการที่ลำเลียงของลงมาเพื่อที่จะส่งต่อไปที่รถขนส่งเนี่ยก็จะลำเลียงผ่านตรงนี้ของก็จะไม่เสียหายแล้วก็สามารถที่จะลำเลียงลงมาได้เร็ว
ผมว่าปีนขึ้นยากเหมือนกันนะครับ
แต่ ไม่ใช่
ไม่ใช่
ส่งมา
ลงอย่างเดียว
คนนี้น่าคุ้นๆนะครับทำงานเหรอครับรับจ็อบเหรอฮะ
ตอนนี้
ครับผม
กำลังซีเรียสกับงานอยู่
มี all member ไหมคะ
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้เซเว่น
All Member ก็มีฮะแต่ว่าจริงๆเรามีมี Post Family
ครับผม
อ่าเหมือน
ฮะ
All Member หรือเรียก Post Family เราเป็นเป็นโปรแกรมสะสมแต้มเหมือนกันนะครับเอาแต้มเนี่ยมาใช้บริการกับไปรษณีย์ลดราคาได้แล้วเอาไปแลกของได้เหมือนกับ
มันคืออะไรครับพี่
All Member เลย
อ๋อถ้าเราเป็นพ่อค้าแม่ขายหรือว่าใครที่ส่งของกับไปรษณีย์ไทยเยอะๆ
ใช่ ครับเราเรียก
เก็บแต้มเหล่านั้นได้
ใช่เราเรียก Post Family Member ครับ
ได้ครับ
สมัครที่ไหนครับผมจะไปสมัครด้วย
โอ้สมัครได้ข้างหน้าได้เลยครับเราเราเราสามารถสมัครผ่านในมือถือได้
อ๋อครับผมโอเค
ครับง่ายๆ
อ๋ออ้าวถามต่อพี่บิ๊กการทำงานด้านหลังบ้างครับไม่เคยมามาก่อน
ครับผม
คือมีสอง operation ที่เกี่ยวข้องนะครับก็จะมีของที่จะต้องนำจ่ายในพื้นที่นี้นะครับก็จะมาในสายขนส่งผ่านมาตรงนี้นะครับก็ของพวกนั้นก็จะลำเลียงออกมาแล้วพอลำเลียงมาเสร็จปั๊บเนี่ยบุรุษไปรษณีย์จะเป็นคนแยกของเหล่านั้นเนี่ยเข้าไปในแต่ละด้านที่นำจ่ายเนี่ยพวกนี้คือตู้ที่ไว้เรียงจ่าหน้านะครับอันนี้อันนี้สำหรับจดหมาย
อ่าเป็นซอง
อ๋อพวก
สำหรับซอง
ก็
เอกสาร
เอกสาร
วางวางเสียบเสียบไว้
นะเขาวางเสียบการเสียบพวกนี้มันก็จะเป็นลำดับในมอเตอร์ไซค์ที่วิ่งออกไปว่าเขาจะหยุด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าสิบอย่างนี้
ตามด้านบาง
เป็นตามด้านก็จะเรียงเข้าไปตรงนี้แล้วก็ไปนำจ่ายของก็เหมือนกันถ้าเป็นของเขาก็จะเรียงลักษณะแบบนี้
แสดงว่าคนที่ทำตรงนี้เข้าใจเรื่องของรูทที่จะขับไปอยู่ด้วยหรืออาจจะเคยเป็นบุรุษไปรษณีย์มาก่อน
ใช่ครับ จริงๆแล้วไปรษณีย์ไทยเรามีข้อมูลพวกนี้อยู่นะครับว่ารูทรูทที่วิ่งที่ดีที่สุดคือแบบไหนเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะวิ่งตามรูทที่มีการกำหนดไว้
เขาเรียกสิ่งนี้ว่าระวางนำจ่ายเหรอครับระวางนำจ่าย
ครับ
ผมว่าอันนี้เป็นภูมิปัญญาของไปรษณีย์ไทยและบุรุษไปรษณีย์ป่ะเพราะว่าปีนี้ไปรษณีย์ไทยกี่ปีแล้วพี่
ร้อยสี่สิบปีกำลังย่างเข้าสู่ร้อยสี่สิบเอ็ดแล้วครับ
เขาต้องรู้อ่ะจากรุ่นก่อนแบบสมมติคนนี้กำลังจะเกษียณเขาก็ต้องแบบอรรถพลนายจำไว้นะบ้านหลังสีเหลืองหมาดุมากมันจะมีอะไรอย่างเงี้ยเออ
รุ่นสู่รุ่นรุ่นสู่รุ่น จำไว้นะบ้านเนี้ยไปข้างหลังมีสังกะสีเปิดอันนี้เข้าไปได้เลย
เป็นการ
อ่า
อันนี้เขารู้กัน
ถ่ายทอดรุ่นสู่รุ่นแต่จริงๆแล้วอย่างที่ผมบอกว่ามันไม่ใช่แค่คนจะเกษียณแล้วมาบอกต่อเพราะทุกคนเรามีระบบ buddy ทุกคนก็จะรู้
อ่า
รู้เหมือนกันเพราะฉะนั้นการความต่อเนื่องในความสัมพันธ์เนี่ยมันจะเป็นไปอย่างต่อเนื่อง
มีระบบ buddy และเฉลย buddy เมื่อไหร่นะฮะ
ไม่ใช่จับของปีใหม่
ไม่ใช่รับน้องไอ้บ้า
เดี๋ยวรอตอนจบ
อ๋อ
เราก็เฉลย
ไม่แต่เมื่อกี้ผมเห็นตอนแรกของเพียบได้พี่ๆเขาเอาไปหมดแล้ว
วันหนึ่งเนี่ยเราเคลียร์ทุกอย่างจบหมดภายในวันเพราะฉะนั้นการนำจ่ายทุกอย่างเราจะเอาให้จบสิ่งที่เราเรียกเรียก clear floor clear floor คือ floor ทุกอย่างต้องว่างหมด
อ๋อ
หมายถึงของทุกอย่างส่งออกหมดเรียบร้อยครับ
พอถามแบบคนที่รับอย่างเดียวไม่ค่อยได้ส่งอะไรอย่างเงี้ยครับจริงๆแล้วปัจจุบันจดหมายหนึ่งฉบับหรือพัสดุหนึ่งชิ้นเนี่ยครับเวลาเฉลี่ยจากที่เราส่งเนี่ยไปถึงผู้รับเนี่ยประมาณสักกี่วัน
จังหวัดทุกจังหวัดมากรุงเทพกรุงเทพออกไปในจังหวัดอื่นเราควบคุมอยู่ภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงมากกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เราทำ
เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประมาณยี่สิบสี่ชั่วโมง
ยี่สิบสี่ชั่วโมง
ผมอยู่เชียงรายผมส่งไปภูเก็ต
อ่ะอันนั้นจะนานกว่า
ใช่ไหมอ่ามันจะ
นะจะนานกว่าอันนั้นจะนานกว่าเพราะว่าระยะทางมันไกล
อ๋อ
อย่างนี้ประมาณเท่าไหร่ครับถ้าเชียงรายมามาภูเก็ตอย่างเงี้ย
ประมาณสองวัน
สองวัน
ก็จะต้องมาที่กรุงเทพก่อน
จากเหนือมากลางกลางลงใต้
จากที่หลักสี่แล้วหลักสี่ลงไปด้านล่างอีกทีหนึ่ง
แล้วแต่ครับเพราะว่าอย่างสมมุติว่าเรารู้ว่าจากจังหวัดนะครับที่ที่ไม่ได้ไปกรุงเทพสมมุติว่าภาคเหนือไปภาคใต้ เราบายพาสเลยบางทีไม่ต้องไปหลักสี่เพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยมันจะไปรถติดในกรุงเทพเพื่ออะไรใช่ไหม ส่วนใหญ่ที่มากรุงเทพเนี่ยมันโดนคัดแยกแล้วว่านั่นคือของในกรุงเทพ
อ๋อ
ไปตรงไหนก็ไปสู่นั้นเป็นหลักอ้าวผมเห็นเมื่อกี้เข็นกันไปเนี่ยไปที่รถคันนั้นนะครับพี่
เราไปดูได้ไหมใกล้ๆได้ไหมครับ
ไปเออไปได้ไหมแป๊บนึงนะ กล้องแพนตัวหนึ่งกล้องแพนจับจับเลยกล้องจับเลยทำทำอะไรทำอะไร
ผมไม่อยากวิ่งข้ามของไง
รู้ทำไมไม่เดินมาทำงานล่ะแต่นี้ดังเว้ยแบบคุณเขาจะมาพอดังแล้วมันจะมีช็อตมัน
อุ้ยขอโทษขอโทษครับพี่
เฮ้ยโทษครับ
ไม่ไม่ อะไร
พอมันดังมัน
ไปโดนแขนพี่เขา
พอมันดังมันจะเริ่มแล้วไงมันเริ่มแบบว่าเอ้ยซีนนี้ไม่เข้านะแบบเลือกซีนเข้า
ไม่ใช่
เล่นเฉพาะซีนหลักซีนร้อน
ไม่ใช่พี่บิ๊กครับตรงนี้คืออะไรครับ
อันนี้เนี่ยนะครับเป็นท่าขนถ่ายนะครับเราจะเตรียมนำจ่ายแล้วก็เป็นของชิ้นใหญ่หลายคนอาจจะคุ้นเคยว่าบุรุษไปรษณีย์เนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์บางทีของที่ส่งมาเป็นของชิ้นใหญ่เนี่ยบุรุษไปรษณีย์ก็ขับรถไปส่งเหมือนกัน
คือบอกก่อนว่าหน่วยชายฉกรรจ์กำลังรอจะมาขนไปนะ
เนี่ยนั่นนะเขายืนรออยู่เนี่ย
นี่ รออยู่บอกเร็วๆครับผมอยากไปส่งครับเวลาเอาของขึ้นรถเราทำไงครับแบบนี้แบบนี้นะ
ครับ
อ๋อ
เฮ้ยอันนี้พอดีเลย
นี่
ก็คือเดินเข้าไปเลย
อ๋อเดินเข้าไปเลย
นะครับก็จะมีการวางว่าแต่ละอย่างมันควรจะวางจัดวางยังไงเพราะฉะนั้นพวกนี้เนี่ยเป็นเป็นโน้ตฮาวที่เราใช้ในการแพ็คของเข้าไปในรถเพราะอย่าลืมว่ารถเนี่ยถ้าเกิดว่าของมันเกิดไม่ได้เต็มแล้วเราวางไม่ดีเนี่ยเวลาขับเนี่ยมันมันมันเอ่อมันจะกระแทกกันนะครับมันก็จะเสี่ยงต่อความเสียหายนะครับเราก็จะมีวิธีในการแพ็คต่างๆที่ทำให้ของที่ส่งผ่านรถยนต์เนี่ย
มันไหล มันไม่ไหลไม่กลิ้งน้องคนนี้คือคนขับคันนี้ด้วยป่ะครับ
มันไม่ไหลครับ ใช่ครับ
ก็อย่างนี้หนึ่งวันก็คือหนึ่งเที่ยวตอนหนึ่งออกไปอย่างนี้ถูกไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
เอางี้ตัวอย่างหน่อยอย่างนี้เรากำลังไปไหนครับคันนี้
ไปจุดแรกนี่ไปไปที่เออโรงเกลือครับ
ลงเกลือ
โรงเกลือ
โรงเกลือครับผม
แล้วไปไหนต่อครับ
ไล่ตาม step ไปเลยครับเอ่อโรงเกลือเสร็จไปหมู่บ้านดีคิว ไปเอ่อซีรีเพสครับ มันจะไล่ตามบ้านเลขที่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
นี่ไงเพราะฉะนั้นการจัดเรียงของน้องเขาเนี่ยนะครับเขาจัดเรียงของในรถเนี่ยตามรูทด้วยเพราะฉะนั้นเวลาที่เขาไปส่งเนี่ยเขาสามารถที่จะหยิบออกมาได้เร็วในการที่จะนำจ่ายไม่ใช่ว่าเข้าไปถึงต้องไปหาว่าเอ๊ะมันอยู่ตรงไหน
อ๋อ
ไปถึงตรงนี้แล้วเอ๊ะมันชิ้นไหนมันอยู่ตรงไหนไม่ใช่ทุกอย่างจะโดนจัดเรียงตามเส้นทางหมดอยู่ในรถ
เฮ้ยผมเห็นท้ายๆมันมีกล่องเหมือนกล่องเย็นด้วยนะพี่บิ๊ก
ใช่ครับเป็นของเย็นที่เราให้บริการเหมือนกันเรามีบริการส่งเย็นเราเรียกว่า cool box ก็จะมีเจลที่แพ็ค ในความเย็นไว้นะครับแล้วของพวกนี้ก็จะส่งด้วย
อืม
priority สูงไม่ให้ของในนั้นเนี่ยเสียหาย
เดี๋ยวนะครับกล่องนี้ไม่ได้ของลูกค้าหรอครับ
ไม่ใช่ของเราครับ
โอ
อ้าว
้
ลูกค้าเอาของมาเราแพ็คให้
อ๋อคือตอนที่เขาสมมุติเขาขนมาจากตู้เย็นเขาจะมีกล่องเขาเองถึงเวลามาถึงที่นี่
ใช่ใช่ใช่ เราก็แพ็ค
พี่ก็มีกล่องมีเจลของพี่ให้
ใช่ครับใช่ครับ
อุณหภูมิที่เฉลี่ยอยู่ในตู้นี้มาสักเท่าไหร่ฮะ
อ่ะ อันนี้แล้วแต่เลยจริงๆแล้วเราขนได้ตั้งแต่อุณหภูมิติดลบนะครับจนอุณหภูมิประมาณสัก
อืม
ห้าถึงแปด องศาหรืออุณหภูมิประมาณ
อ๋อ
ยี่สิบห้า แล้วมันมีหลากหลาย
อ๋อมันมีมีหลายอุณหภูมิให้เลือกด้วยเหรอครับ
หลากหลายหลากหลายครับหลากหลายมันขึ้นกับของแต่ละอย่างอย่างยาอย่างเงี้ย
อ๋อ ครับ
บางทีก็ต้องการอุณหภูมิต่ำมากแล้วเราส่งน้ำยาล้างไตทั่วประเทศเราเป็นคนทำ
อืม โอ้
ครับ
โอ้ยนี่ไม่รู้เลยเรียบร้อยอันนี้ผมว่าเราเห็นขั้นตอนของด้านหลังครบละทีนี้ไปคุยหาที่นั่งคุยกับพี่วิกหน่อยว่าจริงๆแล้วบุรุษไปรษณีย์ตอนนี้ทำอะไรบ้าง
อันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่เขาเรียกว่าคลาสสิก
ฮะใช่
อันนี้ผมเกิดทันครับพี่แต่ผมไม่เข้าใจว่าฟังก์ชันของมันคืออะไรครับ
คือบางที่เนี่ยนะครับลูกค้าเราเนี่ยต้องการที่จะมี mailbox สำหรับที่รับของบางทีเขามีการย้ายบ้านบ่อยก็มีหรือบางทีบ้านเขาอาจจะไม่ได้ไม่ได้มีบ้านเลขที่ไม่ได้อะไร นะครับเขาก็จะมาเช่าไอ้ mailbox พวกนี้หรือว่าพวกองค์กรบางองค์กรเขาก็อยากจะมาเช่าเพื่อให้มันเหมือนกับมันสะดวกกับเขาในการที่เขามาเอาตามเวลาที่เขาต้องการ
อันนี้มีค่าใช้จ่ายยังไงครับ
อันนี้ครับเราก็มีเปิดให้เช่านะครับเป็นครึ่งปีกันหนึ่งปีครึ่งปีก็หนึ่งร้อยห้าสิบบาทปีหนึ่งก็สองร้อยบาทเองครับ
โอ้โหปีหนึ่งดิ
สำหรับใครที่สะดวกมันนานๆรับทีอันนี้คือ
ใช่
สุดยอดเลยนะ
ราคา
ปีละสองร้อย
ราคากำลังดีเลยนะน่ารักเลยอ่ะแต่ของที่เตะตาผมตอนนี้คือฝั่งนี้ฮะเหมือนสินค้าโอท็อปนี่คืออะไรครับพี่
เรามีสินค้าของดีทั่วไทยนะครับที่เราสามารถส่งให้ถึงมือได้นะเพราะอย่าลืมว่าบุรุษไปรษณีย์เรารู้จักทุกพื้นที่เรารู้ว่ามันมีของดีตรงไหนอย่างไรบ้างเราก็ช่วยเป็นช่องทางในการจำหน่ายช่วยเหลือเกษตรกรวิสาหกิจขนาดย่อย
อืมอืมอืม
นะครับในการที่จะเป็นช่องทางให้เขาขายของได้มากขึ้น
เรามีเครือข่ายแหละว่าง่ายๆอ่ะข้าว
เรามีเครือข่ายเราใช้เครือข่ายเราทั้งหมดนะครับอ่าอันนี้อันนี้เป็นข้าวของไปรษณีย์นะครับก็คือข้าวสารตาไปเป็น house brand ของเราเป็นข้าวหอมมะลิสุรินทร์ที่เราคัดมาอย่างดีส่งให้กับลูกค้าที่บ้านโดยไม่มีค่าส่ง
ผมว่าอันนี้แหละคือจุดแข็งไอ้น้ำนี่เกี่ยวไหมครับ
เหมือนกันครับส่งถึงบ้านฟรีครับ
อันนี้สี่สิบห้าบาทเองขวดเล็กอ่ะ
อ่าอันอันนี้เป็นขวดเล็กครับ
เฮ้ยชาวหอชาวคอนโดคุณมานี้เลย
ถ้าเป็นขวดใหญ่อันนี้ห้าสิบบาทแพ็คหนึ่งครับ
หกขวดห้าสิบบาท
หกขวดห้าสิบบาทอันนี้
ครับหกขวดห้าสิบบาท
แล้วยี่ห้อก็คือเหมือนกัน
เหมือนกันครับยี่ห้อไปรวอเตอร์ครับ
แล้วคุณดูได้ก่อน
อันนี้ไปรคอฟฟี่มีครับ
อย่าบอกว่ามีกาแฟไป โอ้ my god สินค้าในเครือพี่ไปเนี่ยมีกี่อย่างครับพี่
ตอนนี้มีสามอย่างครับแล้วก็มันก็จะเริ่มทำออกมาเรื่อยๆนะครับในสิ่งซึ่งเราคิดว่าเออเป็นความต้องการแล้วก็สามารถที่จะช่วยคนที่
โอ้
ไม่ต้องออกจากบ้านนะครับสามารถที่จะส่งให้ถึงถึงมือได้ตอนนี้จริงๆแล้วเนี่ยนะครับบุรุษไปรษณีย์ทำงานที่ค่อนข้างหลากหลายกว่าเดิมมาก
อืม อืม
เรามีบุรุษไปรษณีย์ไปสำรวจสินทรัพย์ให้บริษัทบริหารสินทรัพย์ก็มี
ดูที่ดินอย่างนี้เหรอครับเนี่ย
บริษัท ดูที่ดินใช่
อื
อ๋อ
คือบริษัทบริหารสินทรัพย์เนี่ยจะมีสินทรัพย์มาจำนองของเขาไว้นะเขาก็จะต้องส่งคนออกไปเพื่อตรวจสินทรัพย์พวกนี้ว่ามันใช่หน้าตาเหมือนกับที่มาจำนองหรือเปล่าสินทรัพย์มันยังอยู่โอเคไหมเขาต้องส่งคนไปสำรวจตลอดนะวันนี้บอกไม่ต้องละบุรุษไปรษณีย์ทำให้เรารู้หมดว่าสินทรัพย์ตรงนี้มันอยู่ตรงไหนมันก็จะลงไปที่ด้านจ่ายที่ดูแลพื้นที่นั้น
ม อืม อืม
เช่นออกไปถ่ายรูป
ถ่ายรูป
ถ่ายรูปถ่ายรูปครับดูว่าต้องดูยัง
ให้
ขนาดไซส์มันได้ไหม
ไงบ้างมิเตอร์หนึ่งสองสามสี่ห้าใช่ครับมิเตอร์น้ำเราก็อ่านนะฮะ
โอ้
ให้อาการประปาภูมิภาค
มีไหมครับงานที่เราไม่รู้
ตอนนี้สิ่งที่เราทำเราก็ สำรวจทางด้านการตลาดให้กับบริษัทที่ต้องการรู้ข้อมูลบางอย่าง
เดี๋ยวนะครับ
ตรงไงฮะ
เช่นยกตัวอย่าง พื้นที่นี้อยากรู้ว่ามีบ้านที่มีสุนัขมากน้อยแค่ไหน เราก็เก็บข้อมูลได้ไม่ได้ยาก
อ๋อเออจริง
ถูกไหมฮะเราไปถึงปุ๊บเรามีวิธีการในการปัก location เราก็รู้แล้วพื้นที่นี้ มีสุนัขเพียบเลยเลี้ยงกันหลายบ้าน แต่ว่าไม่มีโรงพยาบาลสัตว์ ไม่มีร้านขายอาหารสัตว์
โอกาสทางธุรกิจ
มหาศาลเลย
สรุปแล้วจริงๆผมว่าบุรุษไปรษณีย์หรือว่าเครือข่ายที่มันอยู่มาหนึ่งร้อยสี่สิบปีน่าจะเป็นเรื่องของมี Database ที่เรียกว่าใหญ่มากๆ
ใหญ่มหาศาล
ไปรษณีย์ไทยเนี่ยเรามีอะไรที่มากกว่า ซี อาร์ เอ็ม ทุกๆคนเคยได้ยินระบบ ซี อาร์ เอ็ม ซี อาร์ เอ็ม มันทำให้เก็บข้อมูลลูกค้านู่นนั่นนี่ทำให้เราเข้าใจว่าลูกค้าคนนี้ชอบอะไรมีพฤติกรรมยังไงใช่ไหมไลฟ์สไตล์แบบไหน แต่สิ่งที่ไปรษณีย์ไทยมีมากกว่านั้นคือว่า เรามีความสนิท เราเป็นคนรู้จัก เพราะฉะนั้นเรามีความน่าเชื่อถือ เรามี trust นะครับ เรามีความไว้ใจ ซึ่ง ซี อาร์ เอ็ม ไม่มีข้อมูลพวกนี้
เหมือนที่พี่บิ๊กบอกไว้ตอนแรกว่าถ้าไปส่งของที่บ้านปั๊บปรากฏว่าเฮ้ยเจ้าของบ้านไม่อยู่
อ่าเรารู้
รู้ด้วยเอาลุงดำรงไปวิ่งอยู่ที่สวนสาธารณะ
อ่าใช่ ไปส่งบ้านนี้ไม่อยู่ปุ๊บรู้เลยว่าต้องให้ไปส่งบ้านป้า
ใช่เพราะว่าอันเนี้ยบ้านผมว่าเป็นคือถ้าของไม่มาบ้านผมเนี่ยบุรุษไปรษณีย์เนี่ยเขาจะไปส่งบ้านแม่ผมแล้วถ้าผมกับแม่ไม่อยู่จะไปส่งบ้านอาอี
ใช่
ใช่
ใช่เขารู้อย่างนั้นจริง
หืมอาอีด้วยเหรอ
เออฟังไปแล้วเนี่ยเหมือนพี่ๆเขาทำงานกันแบบลงลึกเหมือนกันนะมันมีเขตยากไหมครับเช่นแบบว่าเขตที่แบบส่งยากๆหรือว่าอะไรเงี้ยมันมีบ้างไหมฮะ
มีครับเอาอย่างนี้เยอะแยะนะครับในพื้นที่ห่างไกลขึ้นดอยไปเกาะพื้นที่พวกนี้ยากหมดบางทีเนี่ยบุรุษไปรษณีย์เราต้องไปส่งบนดอยนะครับแล้วเป็นทีหน้าน้ำหลากลงมาจากเขานะครับมันตัดถนนทิ้งเลยคือหมายถึงว่าน้ำมันท่วมมาบุรุษไปรษณีย์เนี่ยบางทีต้องทำแพ
ฮะ
แล้วก็เอามอเตอร์ไซค์เนี่ยขึ้นไปอยู่บนแพแล้วมีสลิงในการที่จะข้ามไปอีกที่หนึ่งเพื่อที่จะไปจ่ายของให้ได้
แล้วมันไม่หยุดจ่ายไหมครับอย่างนั้นสักพักหนึ่ง
ไม่หยุดไม่หยุดครับเราเราไม่หยุดเพราะเรามองว่าของพวกนี้มันเป็นสิ่งที่ลูกค้าหรือประชาชนเนี่ยเอ่อ looking forward to อ่ะคือรอเขารออยู่อ่ะเพราะฉะนั้นเขารออยู่
เขารออยู่
อืม
เราให้เขารอไม่ได้นะครับมันเป็นของที่สำคัญกับเขาไม่งั้นอันนี้เป็นสิ่งที่เราถึงต้องต้องทุ่มเทแล้วก็ทำหลายที่ที่เราไปจ่ายเนี่ยไม่มีถนนถึงเราต้องจ่ายทางเรือเราก็มีเรือของไปรษณีย์ในการที่จะไปจ่ายตามบ้านที่ไม่มีถนนเข้าถึง
โอ้โห หมายถึงว่าวิ่งตามคลองแบบนี้เหรอครับ
ใช่ครับ
แล้วถ้าเป็นเกาะล่ะครับพี่
เกาะเหมือนกันฮะเกาะเราก็ไปส่งหมดการส่งเกาะเนี่ยความยากมันคือเวลามันเจอมรสุม
ฮะ อย่าบอกว่าฝ่าไปนะพี่
เขามีวิธีของเขาเขาชำนาญขนาดที่เขาสามารถที่จะดูแลทุกอย่างได้เรียบร้อยบางทีเนี่ยจ่าหน้าถึงเขาเนี่ยมีแค่ชื่อก็ส่งได้เขารู้
แสดงว่าถ้าเราจ่าหน้าไปรษณีย์ไทยบางทีจ่าด้วยชื่อเล่น
มีหลายประเภทเลยฮะจ่าหน้าที่แบบมารูปร่างแปลกๆนะบางทีเอ่อมาแค่แบบไม่มีถนนก็มีไม่มีบ้านเลขที่ก็มีมีแค่ตำบลมีมีหลายแบบแต่เราอ่ะเราส่งถูก
แต่ส่งถูก
พูดถึงเกาะบ้างครับไปรษณีย์ไทยไปส่งไปรษณีย์ที่เกาะไหนที่แบบยากที่สุด
มีหลายอันเลยฮะเกาะปัญหยี ที่เราไปส่งเนี่ยแล้วคนเนี่ยรู้จักทั้งเกาะเลย
ถ้าไปเกาะปะหนีต้องไปยังไงพี่
นั่งเรือไป
เรือของไปรษณีย์เลย
นะครับใช่
สุดยอดนี่ยังไม่รวมเรื่องภาษาอีกนะพอส่งทั่วประเทศไทยอ่ะตามขอบขอบในแต่ละอันก็มีพี่น้องที่ที่ต่างเชื้อชาติต่างภาษาต่างอะไรกันอีกนะ
ใช่ ใช่เขาจะมีความชำนาญมากกับอย่างเร็วๆนี้เรามีคนของเราที่ส่งที่เกาะเนี่ยไปออกเกมโชว์หนึ่งแล้วก็ในเกมโชว์เนี่ยเขาเอาเสียงของคนในเกาะเนี่ยนะครับพูดสามคน
ผมดูรายการ Workpoint Super หนึ่งร้อย เหมือนเขาเป็นบุรุษไปรษณีย์คนหนึ่งที่แบบเดินมาเป็นคุณลุงแล้วก็ให้ทายว่าในหมู่บ้านนี้เป็นใครก็มีเสียงเฮ้ย แล้วก็ปิดตอบถูก
ตอบถูกว่าเป็นเสียงใคร
เฮ้ย
อ๋อ พอพอจำได้แล้วบางสัก
บางสัก
ใบหมาก
นี่น่าไปเอสไปแข่งนะเปิดวีเดียวเลยพี่ที่ไหน
น้องก้อย
วันนี้รู้เรื่องใหม่ๆเพียบเลยเนาะสนุกมากเลย
อื้อเลย
จริง
นี่น่าสนใจนะถ้าคุณคนชอบลองคอมเมนต์บอกเผื่อเราตามไปที่หน่อยไปดูพี่ไปรษณีย์เขาไปส่งไอ้ไอ้แดกมันอยากไปมันบอกมันอยาก
อยากดูล่องแพเหรอ
ไปคนเดียวได้ไหม
มันอยากอยากไปคนเดียวมันบอกมันอยากไปคนเดียว
ข้ามเกาะเลยนะ
เมื่อกี้คิดดูดิถ่ายรายการอยู่มันมันเหนื่อยมันเดินไปพักเลยนะคุณไปดูพักช้าได้มันเดินไปพักเลยพัก
ไม่ได้เดินไปพักเดินออกไปไอ
ท้ายๆแล้วครับพี่อยากให้ย้ำอีกทีหนึ่งถ้าอยากซื้อข้าวสารพี่ไปน้ำพี่ไปกาแฟพี่ไปที่ไหนนะครับ
ไทยแลนด์โพสต์มาร์ท ดอท คอม นะครับถ้าเป็นเว็บไซต์หรือว่าใน mobile application ก็มี Thailand Postmart
โทรได้ไหมพี่มีโทรศัพท์ไหม
ได้ได้ได้เรามีมีมีเบอร์โทรศัพท์จริงๆมีเบอร์พี่ไปด้วยนะ
มีเบอร์โทรศัพท์ไหม
อ่าฮอตไลน์อย่างนี้เหรอครับพี่
อ่า ใช่เพราะว่าตอนนี้ทุกคนรู้ว่าเวลาที่เราจะส่งของมันจะต้องนัดส่งของถูกไหมครับนัดส่งของใครโทรก็พี่ไปเลยเป็นคนโทรนะพี่ไปโทรเป็นเบอร์อะไรก็เป็นเบอร์แบบเบอร์มือถือปกติเนี่ยแต่อย่าลืมว่าตอนนี้ call center เถื่อนก็เยอะมันเกิดเหตุการณ์ที่คนก็ไม่กล้ารับเพราะไม่รู้ว่าเบอร์อะไรไปรษณีย์ไทยเลยออกเบอร์พี่ไปรขึ้นมาคือหนึ่งห้าศูนย์ห้านะครับเวลาที่พี่ไปรโทรหาลูกค้าเนี่ยเพื่อจะนัดรับส่งของก็จะโชว์หนึ่งห้าศูนย์ห้า map ขึ้นไป
อ๋
อื
นะครับ
ม
อ
ถ้าแล้วถ้าเขาไม่ได้รับสายแล้วเขากดโทรกลับมาเนี่ยก็จะโทรกลับไปที่พี่ไปคนที่โทรไปเลย
ว้าวทำหลังบ้านไว้ดี
อ๋อ
ใช่ครับ
จะได้ระวังเรื่องอย่างหนึ่งที่หลายๆคนกลัวคือพวกพัสดุรับปลายทาง
ใช่
บางทีมาส่งปุ๊บอ้าวมีนู่นมีนี่
ใช่ครับ
จริงไหมหรือของปลอมหรืออะไรยังไงต่างๆมาดูกันอีกที
ของเราจริงแน่นอนนะครับเพราะเรามีความเชี่ยวชาญเราส่งได้เร็วแล้วก็แม่นยำเราเนี่ยเป็นโครงข่ายขนาดใหญ่ที่เข้าถึงทุกที่มีความเชี่ยวชาญมีความน่าเชื่อถือเพราะฉะนั้นหน้าที่เราคือส่งมอบการเติบโตอย่างยั่งยืนด้วยเครือข่ายไปรษณีย์นี่คือวิสัยทัศน์ของไปรษณีย์ไทยนะครับเหมือนกับว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเรามองว่าคนทั่วไปอาจจะคุ้นเคยกับธุรกิจขนส่งเรามีพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์เป็นลูกค้าเราเต็มไปหมดเลยนะฮะถ้าเราสามารถส่งของของเขาไปถึงปลายทางได้อย่างรวดเร็วของไม่แตกหักเสียหายถึงมือลูกค้าเขาเก็บเงินเขากลับไปให้กับพ่อค้าได้เร็วธุรกิจเขาก็เติบโตนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือการส่งมอบการเติบโตอย่างยั่งยืนผ่านเครือข่ายไปรษณีย์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วไม่ว่าอนาคตเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปยังไงนะครับแต่เส้นทางที่ดีที่สุดก็คือเส้นทางที่มีเพื่อนร่วมเดินทางไปด้วยกัน
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นไปรษณีย์ไทยเราเป็นเพื่อนแท้ร่วมทาง
นี่ อื
นี่
ส่งทุกความสัมพันธ์สู่ทุกความสำเร็จ
โอ้ย
สมกับเป็นเอ่อบอสของพี่ไปดีครับสนุกมีเรื่องที่ไม่รู้วันนี้เพียบเลยเราได้ความรู้หลายอย่างถ้าผมทำธุรกิจอยู่นะผมจะอยากรีบมาคุยที่นี่ไม่ว่าจะเป็นมาขอ research มาทำ research หรือว่าการมาเนี่ยมองเป็นหน้าร้านใหม่ๆเป็น window ใหม่ๆดีมากคุณอะประทับใจอะไรบ้างวันนี้
ผมว่าวิสัยทัศน์เขาค่อนข้างดีเลยจะถามด้วยว่าอนาคตต่อไปจะมีโปรเจกต์อะไรอีกไหมฮะ
โอ้มีอีกเยอะเลยครับ คือตอนนี้เองเนี่ยเราก็ใช้งานในโครงข่ายของเรานะครับ ต้องบอกว่าบุรุษไปรษณีย์ก็เป็นส่วนหนึ่งของโครงข่ายของไปรษณีย์ไทย ในการที่จะตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคนะครับ เรามองว่าเราเป็นคนที่ match demand supply ผมต้องบอกว่าไปรษณีย์ไทยเองเนี่ยเราไม่ได้เน้นในการที่จะ push ในการขาย เพราะว่าบุรุษไปรษณีย์มีความเป็นเพื่อน และเพื่อนไม่บังคับขายกัน สิ่งที่เราทำก็คือเราจะเอาสิ่งที่เรารู้จากเขา เรารู้จักเขาว่าเขาต้องการอะไร และเอาสิ่งที่เขาต้องการนั่นแหละไปส่งมอบให้เขา เราถึงเรียกว่าเราไม่ใช่ทำ marketing แต่เราเป็น matching
อืมโอเค
เอาเรียบร้อย
ลากันไปด้วยการซื้อส้มของผมฮะซื้อไปฝากคุณแม่
เรา
อันนี้ส้มสายน้ำผึ้งนะครับของดีจากเชียงใหม่ครับ
หอมมากคุณลองดมกันก่อน
ดีดีดีมาก
กลิ่นหอมออกมาเลย
นี่สั่งมาแบบหลายสิบตันแป๊บเดียวหมดเลยครับ
สวยอันนี้ส้มสวยเลยครับดูแล้วรู้เลยสวย
ขออนุญาต
เฮ้ย
ไปจ่ายตังค์
เราทำเสื้อเสือร้องไห้ไหม X ไปรษณีย์ไทย
แล้วก็มาวางตรงนี้
pre-order
โอ้
เออ
ผมรับประกันได้หมดแป๊บเดียวหมดเลยฮะ
เอาไหมลองทำเสื้อไหมรีบเอาแปะเสื้อแล้วจ่ายเงินเลยแล้วบอกเขียนชื่อที่อยู่อะไรคุณไว้แล้วก็โอนมาเดี๋ยวส่ง เอาไหมลองไหมทำเล่นๆไหม
เออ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 
ป่าผมกำลังคิดอยู่ว่าถ้ามันขายไม่ออก
เฮ้ย pre
ก็มีที่วางไว้
pre-order pre-order จองก่อนแล้วไปรายได้ส่วนหนึ่งเราแบ่งให้พี่ไป
คนไปรษณีย์ไทยเอง สี่หมื่น คนแป๊บเดียวก็หมดแล้วฮะ
อ่ะคุณเดี๋ยวคอมเมนต์ดีกว่าอยากให้ทำไม่อยากให้ทำนะครับ
เออเชื่ออยากดูนะเอ็กกับพี่ไปนะลองดู
ไปละขอจ่ายตังค์ก่อน
ขอบคุณครับพี่บีครับขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ